สวัสดีครับ ผมนพชัยครับ ที่ปรึกษาการขายสยามนิสสัน ทวีทรัพย์รังสิตคลองสองครับ วันนี้ครับพามาชม NISSAN ALMERA ครับ หนึ่งจุดศูนย์ วี สีขาวมุกครับ คันนี้ครับ แคมเปญสุดยอดโหดมากๆ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กันไปเลยนะครับ มาดูกันว่าคันนี้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้าง มาชมกันเลยครับ มา มาชมกันเลยครับ NISSAN ALMERA หนึ่งจุดศูนย์ วี คันนี้นะครับ ตกแต่งอุปกรณ์มาให้กับลูกค้าแล้วนะครับ สเกิร์ตหน้านะครับของ Ultimate นะครับ คันนี้สวยงามสุดๆนะครับ มาพร้อมชุดแต่งรอบคันเลยนะครับ คันนี้สีขาวมุกนะ แล้วเดี๋ยวพามาดูด้านข้างกันครับ คันนี้บอกเลยนะครับว่าเน้นย้ำนะว่าเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะตกแต่งอุปกรณ์อย่างเช่นตัวสเกิร์ตนะครับ ตัวฟิล์มนะครับ เป็นเซรามิกนะครับ ชุดกันศาสตร์ให้กับลูกค้านะครับ ด้านชายด้านล่างนะครับ ก็ตกแต่งตัวชายล่างมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าสวยงามมากๆ ลงตัวกับตัวรถกับ NISSAN ALMERA นะครับ ตัว V สีขาวคันนี้มากๆนะครับ มาชมด้านหลังกันครับ ด้านหลังของ NISSAN ALMERA คันนี้ก็ตกแต่งชุดอุปกรณ์มาให้ อย่างเช่นตัวสปอยเลอร์นะครับ ทรงแนบกับตัวรถนะครับ สีขาวมุกนะ พร้อมกับชุดแต่งนะครับ นะครับ ชุดแต่ง Ultimate มาให้เลยนะครับ คันนี้พิเศษสุดๆนะครับ ลูกค้าอยากได้ความปลอดภัยเพิ่มเติมก็ เพิ่มตัวเซ็นเซอร์ สี่ จุดตรงนี้ให้กับลูกค้าด้วยนะครับ อุปกรณ์บางชิ้นนะ ผมนพชัยก็อยากจะบอกก่อนว่านะครับ อุปกรณ์บางชิ้นลูกค้าสั่งซื้อเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่นตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ก็สั่งซื้อเพิ่มเติมมาด้วยเช่นกันนะ ตัวนี้นะ Almera V นะครับ มีกล้องมองหลังด้วยนะครับ มีกล้องมองหลังมาให้กับตัวรถให้อยู่แล้วเป็นอาราวิวรอบคันเลยนะครับ ยังไม่หมดนะครับ มีความพิเศษสุดๆมากกว่านั้นนะครับ มาดูภายในตัวรถกันดีกว่าว่าภายในตัวรถจะสีสันสวยงามขนาดไหนครับผม เชิญชมกันเลยครับ นิสสัน Almera V สีขาวมุกคันนี้นะครับ ติดตั้งชุดเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ luxury แบบสุดๆเลยนะ บอกเลยว่าสีสันสวยงามมากๆนะครับ เอกลักษณ์ของลูกค้าโดดเด่นแบบสุดๆเลยนะครับ คันนี้นะ นิสสัน V เอ้ย นิสสัน Almera V สีขาวนะครับ ชุดเบาะหนังนะครับ สีน้ำตาลสวยมากๆนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ตะเข็บก็เป็นสีน้ำตาล สีเดียวกับตัวเบาะเลยนะครับ สวยงามมากๆนะ ในเรื่องของตัวเบาะนะครับ ก็เป็นแคมเปญดีๆให้กับลูกค้านะครับ ที่ลูกค้าอยากได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ มาสรุปแคมเปญกันเลยครับกับ Nissan Almera V สีขาวมุกคันนี้นะครับ โปรโมชั่นเด่นๆเลยนะของ Nissan Almera นะครับ สามโปรใหญ่ๆด้วยกันคือ หนึ่ง ใช้เงินออกรถน้อยนะครับ แค่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ สอง นะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่งแบบนี้เลยเหมือนคันนี้ได้เลยนะครับ หรือ สาม นะครับ ชุดแต่งเต็มคันนะครับ ชุดแต่งล้อแม็กเบาะหนังนะครับ บอกนพชัยมาได้เลยต้องการแบบไหนนะครับ ชุดแต่งเนี่ยมีเลือกเยอะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไดหกแปด Sporty Ultimate ตัวนี้นะครับ Maximus Lycan หรืออื่นๆอีกมากมายอย่าง Amotis ก็มีนะครับ ตัวเบาะหนังนะครับ ก็สามารถตกแต่งสีตามใจชอบของลูกค้าได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสีดำ เทา น้ำตาล แดง ส้ม หรือแดงออกเบนซ์หรูๆอย่างนี้ก็มีเช่นกันครับผม ไม่ว่ายังไงก็บอกนพชัยมาได้เลยครับ ความต้องการของลูกค้านั่นคือสิ่งที่นพชัยต้องทำให้กับลูกค้าแน่นอนอยู่แล้วครับ ถ้าสนใจนะครับ รบกวนติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นพชัยเองครับ หรือจะเข้าเข้าไปดูในเพจที่นิสสันป้ายแดงฟรีดาวน์ by นพชัยครับ ถ้าสนใจกดลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ มีทั้ง ไลน์ Inbox เข้าไปดูในเพจนะครับ ติดต่อได้นพชัยได้หลายช่องทางเลยนะครับ อ้าวสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับผม